ไปดูเรื่องครูบาไก่สรุปแล้วแซบเด็กหนุ่มจริงหรือเปล่า
เออไปดิวเด็กมาจริงเปล่า
ใช่เจนใช่ไหมเออที่แบบมีการส่งภาพของลับมีแชทหลุดออกมา
เออ แล้วเรื่องเงินเรื่องทองอีก
ใช่
ที่สาวทอมมาชื่ออะไรนะ
เออชื่ออะไรนะอีคิวป่ะเออ
อีคิวอีคิวออกมาเปิดนู่นเปิดเรื่องนี่นั่นอ่ะ
เออคืออีคิวไม่ได้คนต้นเรื่องเพียงแต่ได้รูปมาจากเจนแต่อีคิวมีปัญหาเรื่องโดนพาดพิงแล้วก็กล่าวหาว่าเจนโกงตังวัด
อืม
เจนก็เลยเปิดทุกเรื่องเลยแต่ว่าเมื่อวานนี้ทางครูบาไก่มาแล้วนะ
มาละ
หลังจากที่เข้าถ้ำไปต้องออกจากถ้ำแล้วเพราะคณะสงฆ์จะให้ออกมาชี้แจงดูญาติโยมเต็มวัดเลยอะ
อันนี้ลูกศิษย์ลูกหาญาติโยมใช่ไหม
ด้วยแล้วคนที่อยากรู้เรื่องด้วย
อ๋อ
ชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองและชาวบ้านร้อยอะไรอย่างเงี้ยมามาหมดเลยอันนี้เป็นที่พักสงฆ์วัดป่าปฐมเทวารามนะคะบ้านป่าผุนะคะอยู่ที่สวนหม่อมมัญจาคีรีขอนแก่นนะคะก็จะเป็นพระอาจารย์สุวิทย์ชินวโรนะคะหลายคนรู้จักกันในชื่อว่าครูบาไก่นั่นแหละ นะคะเป็นประธานพักสงฆ์วัดป่าปฐมเทวาราม และคนข้างๆอีกสักครู่จะได้เห็นภาพใกล้ๆก็คือทนายที่คุณหน้าคุณตาทนายธรรมราช ทนายธรรมราชจำกันได้ไหมอะ ทนายธรรมราชเรื่องที่วิวาทไปแพรรี่ไงเออจำได้ใช่ไหมคะต้นเรื่องมาจากมีพระรูปหนึ่งที่รัสเซียไปเหมือนด่าแพรรี่
อ๋อ อืม
ว่าใช้คำว่าอีแพรรี่เป็นพระที่เนรคุณพระศาสนาอะไรแบบนี้
อืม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 
เออจนกระทั่งทนายธรรมราชมาฟ้องแพรรี่ว่าทำลายคณะสงฆ์
เออ
นั่นแหละค่ะจนทำให้ทนายธรรมราชคนนี้เสื้อดำ โด่งดังขึ้นมา วันนี้มาเป็นทนายให้ครูบาไก่นะคะ
เออ
ทีนี้อ่ะเรามาดูฟังคำชี้แจงละกันเรื่องผู้ชายที่ชื่อเจนที่มีอะไร something wrong กับครูบาไก่แล้วพอจะไม่มีอะไรกันแล้วด้วยภาพเซ็นเซอร์นี้เนาะเป็นภาพโป๊ะๆไปเปื่อยนะ
อวัยวะเพศ
ใช่บอกว่าอ่ะถ้าจะตัดสัมพันธ์ขอตังแสนสองเออก็เหมือนไถตังอ่ะขอตังแสนสองเราจะจบเรื่องราวให้เรื่องนี้ครูบาไก่บอกว่าเราไม่รับรู้เพราะเราไม่รู้เมื่อเราไม่รู้เราก็ตอบไม่ได้ว่าบุคคลชื่อเจนนั้นคือใคร
อืม
สรุปง่ายๆก็คือไม่รู้จักเจนนะคะส่วนเรื่องเงินวิหารแล้วก็เรื่องทองคำนะคะที่ อี คิว ออกมาเปิดเผยบอกว่าเอ๊ะมันมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับครูบาไก่โดยที่ อี คิว ไม่ได้ไปโกงตังเขาเรื่องนี้ครูบาไก่ก็บอกว่ามีหลักฐานทุกอย่างตรงนี้ก็มีเป็นเอกสารนะคะหลักฐานดูกันได้เลยอีกเรื่องคือเรื่องเลี้ยงเด็กครูบาไก่ชี้แจงว่าเด็กผู้ชายที่มาวัดก็ส่วนใหญ่มักจะหน้าตาดีคนขี้เหร่ก็ไม่มาวัดอันนี้อาตมาก็ช่วยไม่ได้ <laughs> นึกออกปะ
เออ มันพูดยากอะนะ
พูดยากคนหน้าตาดีเข้าวัดแบบนี้ลูกศิษย์ลูกหาที่เข้ามาก็เป็นชาวบ้านในพื้นที่การให้เงินก็อาจจะมีให้บ้างเล็กๆน้อยๆไปกินข้าวเหมือนให้เด็กไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ส่วนการช่วยเหลือก็ปกติอยู่แล้วไปฟังคำชี้แจงดูค่ะ
แต่เรื่องคนชื่อเจนเฮาบ่รับรู้ เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ เมื่อเฮาบ่ฮู้แล้วเฮาก็ตอบบ่ได้ เพราะว่าบุคคลนั้นคือผู้ใด แล้วภาพนั้นเป็นภาพไผ เฮาก็บ่ฮู้ เมื่อเฮาบ่ฮู้แล้วเฮาก็ต้องปฏิเสธว่าเฮาบ่ฮู้ เฮาก็สิมาชี้แจงในมื้อนี้แต่เฉพาะเรื่องที่ เฮารับรู้ สิ่งที่เฮาบริสุทธิ์ คือเรื่องเงิน เรื่องทองคำ เราก็ เรื่องว่าเรื่องเด็ก
ชี้แจงได้ทุกเรื่องแล้วก็เรื่องรอยสักนี่ไงคะรอยสักที่ข้อเท้าใช่ไหม
อืม
สักตั้งแต่เป็นเณร อันนั้นรอยสักมีจริงสักเล็กๆนะคะตั้งแต่เป็นเณรแล้วแล้วก็เห็นบอกว่าไม่สวยก็เลยไปสักลายใหญ่ทับไปอีกถ้านั่งในท่าที่ถูกกล่าวหาที่เป็นข่าวยังไงก็ต้องเห็นรอยสักอย่างแน่นอนเพราะสักตั้งแต่เป็นเณรละสักก่อนปีหกสี่ในภาพเป็นข่าวไม่มีรอยสักเลยนะก็เลยมาโต้เรื่องนี้ว่าในภาพไม่ใช่อาตมาส่วนทนายธรรมราชก็ยืนยันว่าทองคำที่ญาติโยมทำบุญมาเพื่อหลอมเป็นพระเอาไปใส่ใต้ฐานพระพุทธรูปในพระวิหาร
อืม
ทั้งหมดที่เป็นทองยังอยู่ครบนะคะไม่ได้สูญหายไปและจัดเก็บอย่างดีส่วนพระวิหารที่ยังสร้างไม่เสร็จเนื่องจากว่าวัดไม่มีเงินค่ะมีเงินไม่พอก็เลยยุติการสร้างไว้ก่อนสำหรับผู้ชายที่ชื่อเจนที่นางสาววัสนาหรืออีคิวอดีตลูกศิษย์มาพูดถึงไม่รู้มีตัวตนจริงหรือเปล่านะคะก็อยากให้พาเจนออกมาปรากฏต่อหน้าสื่อเลยหลังเกิดเรื่องครูบาไก่ก็เลยมอบหมายให้ทนายธรรมราชเนี่ยไปที่สภ.มัญจาคีรีรู้ไหมทำอะไรแจ้งความสี่คนค่ะที่กล่าวหาครูบาไก่ก็คือฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาร่วมกันใส่ความคณะสงฆ์ร่วมกันแจ้งความเท็จและข้อหาร่วมกันนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์จะเห็นว่ามีร่วมกันใส่ความคณะสงฆ์อีกแล้วนะคะ
อืม
คณะสงฆ์หมายถึงพระหลายรูปเออแต่นี่เอาจริงๆเฉพาะเจาะจงไปที่ครูบาไก่รูปเดียวนะคะทนายธรรมราชยังมองว่าเป็นการใส่ความคณะสงฆ์อยู่ทีนี้ในขณะที่พูดอยู่ครูบาไก่ก็เงียบก่อนจะวางไม้และหยิบผ้ามาเช็ดน้ำตาค่ะ
อืม อืม
ช็อตนี้ช็อตนี้
อ๋อเหรอ
ร้องไห้ ร้องไห้ร้องไห้ก็คือประมาณว่าสงสารตัวเองที่ถูกกล่าวหาลักษณะแบบนี้ทนายความก็เลยพูดสรุปตอนท้ายยุติการแถลงเลยนะคะแล้วครูบาไก่ก็แจกวัตถุมงคลให้กับญาติโยมที่มาค่ะ
อ๋อ อ๋อ
อืม
ก็ยังไม่จบง่ายๆหรอกเรื่องเนี้ย
ค่ะก็งัดเอาหลักฐานมาสู้กันละกันเนาะ
นะ
อืม
แล้วฝั่งทางอีคิวฝั่งเจนนี่ยังเงียบอยู่ใช่ไหมตอนเนี้ย
ใช่
มี
หลังแถลงยังไม่ได้ออกมาพูดอะไร
มีทนายทนายอะไรไปช่วยบ้างยังอ่ะ
น่าจะยังนะพี่เนาะ
เนาะ
เออ
เออ
เดี๋ยวดูแต่ฝั่งนี้มีทนายธรรมราชละโอ้โหแล้วโดนไปสี่ข้อหานี่ถือว่าหนักอยู่พอสมควรแต่ดูว่าจะสู้คดียังไงเนาะ
นั่นน่ะสินะฮะ
อืม
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด subscribe ข่าวช่องแปด